วุ้นแฟนซีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมารีวิวพิมพ์วุ้นค่ะ ที่เราได้มาจากเว็บ Banggood นะคะ นี่สินค้าก็จะแพ็คมาแบบนี้นะคะ ส่งมาจากประเทศจีนค่ะ สินค้าเนี่ยส่งข้ามประเทศฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่าด้านในจะเป็นพิมพ์รูปอะไรเนาะ นี่ อุ๊ย นี่ค่ะ นี่ก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ของเว็บส่งมาในนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเนาะ นี่จะเป็นพิมพ์น้องหมีค่ะ เป็นพิมพ์รูปหมีนะคะ เป็นพิมพ์ซิลิโคน จะเป็นพิมพ์ซิลิโคนสีเขียวด้านในนะคะ จะเป็นตัวหมีเดี๋ยวเราจะไปทำวุ้นหมีกันนะคะ โดยที่จะใช้พิมพ์ตัวนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะสั่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ สามารถกดลิงก์เข้าไปสั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำยังไงไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำพิมพ์หมีนะคะ ซิลิโคนรูปหมีเนี่ย เราจะต้องผ่าก่อนนะคะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราแกะมานะคะ หมีของเราเนี่ยอาจจะขาดหรือว่าหัวขาดหูขาดอะไรได้ เราก็จะหั่นนะคะ หั่นซิลิโคนคือผ่าแบบนี้ผ่าครึ่งตรงนี้ แต่ไม่ขาดหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองผ่ากันดูเนาะ กะเอาประมาณตรงนี้นะคะ แล้วก็หั่นลงไป นี่เวลาเราผ่าก็จะได้แบบนี้นะคะ ผ่าแค่นี้ค่ะ ไม่ผ่าขาดนะ นี่ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำวุ้นเสร็จเนี่ย เราจะได้แกะออกมาง่ายๆนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะใช้วุ้นกะทินะคะทำเนาะ เดี๋ยวเราไปทำวุ้นกะทิกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิเนาะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่าค่ะ เกลือ ผงวุ้น และก็กะทิกล่องนะคะ ขนาด 250 มิล เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรก น้ำเปล่า 250 มิลค่ะ ผงวุ้น 1 ช้อนชานะคะ คนให้ผงวุ้นเนี่ยละลายเข้ากับน้ำเปล่าก่อน แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราแช่ผงวุ้นไว้ประมาณ 10 นาทีแล้วเนาะ ผงวุ้นก็จะเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟเลยค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ต้มจนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มผงวุ้นเนี่ยละลายหมดแล้วเนาะ นี่ก็จะได้น้ำวุ้นใสๆแบบนี้ เราก็มาเติมกะทิเลยค่ะ กะทิกล่องนะคะ 250 มิล เติมลงไปเลย นี่ เสร็จแล้วเราก็คนให้กะทิเนี่ยเข้ากันนะคะ เติมเกลือค่ะ เกลือนี่ก็ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ เติมลงไป น้ำตาลทราย 80 กรัม เติมลงไปเลย หลังจากนั้นก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลทรายและเกลือจะละลายหมด เสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำวุ้นหมีของเรากันแล้วนะคะ โดยที่มีภาชนะตักแบ่งวุ้นแบบนี้นะคะ นี่ แบ่งมากะว่าประมาณตัวหมีพอดีเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้นะคะ สีผสมอาหารสีน้ำตาลค่ะ เราจะทำหมีสีน้ำตาลเนาะ หลอดบีบหยดสีนะคะ หยดลงไป สีน้ำตาล เสร็จแล้วก็คนนะคะ คนสีผสมอาหารให้เข้ากับวุ้นกะทิของเรา เสร็จแล้วเราก็นี่นะคะ พิมพ์ที่เราผ่าเมื่อกี้เนาะ เพื่อความมั่นใจเนี่ยเราต้องหาหนังยางนะคะ มารัดเนาะ นี่ค่ะ หนังยาง เพราะว่าเราจะต้องเอา รัดพิมพ์ไว้แบบนี้นะคะ ไม่งั้นถ้าเวลาเราหยอดวุ้นลงไปเนี่ย กลัวพิมพ์มันจะแตกออกจากกันนะคะ เราต้องรัดไว้ เสร็จแล้วเราก็หยอดได้เลยค่ะ ค่อยๆหยอดวุ้นลงไป แค่นี้เองค่ะ แล้วก็พักไว้ให้วุ้นหมีของเราเนี่ยเซตตัวก่อนนะคะ แล้วถึงจะนำเข้าตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ วุ้นน้องหมีของเราเซตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็นำมาแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูวุ้นน้องหมีของเรากัน นี่ค่ะ วุ้นน้องหมีของเราออกมาจากตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ นี่ดึงหนังยางออกก่อนเนาะ แล้วก็ คลี่ตรงที่เราผ่าพิมพ์ไว้นะคะ นี่ ออกนิดเดียว นี่เริ่มละ แล้วก็ ประมาณตรงนี้นะคะ แบบว่าคลี่ให้ตัวหมีเนี่ยหลุดออกจากแม่พิมพ์ก่อนเนาะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คว่ำเลย โดยวิธีแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เราก็แกะออกมาแล้ว พิมพ์ซิลิโคนนี่มันก็เราผ่าแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ออกง่ายอีกนิดก็อาจจะผ่าเป็น3แฉกก็ได้นะคะ เขาก็จะออกมาเป็นตัวแบบนี้เลย นี่ค่ะ วุ้นน้องหมีของเราออกมาจากพิมพ์ซิลิโคนแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เราทำหมีสีน้ำตาล ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ นี่ นั่งได้ด้วย ดูด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เห็นเป็นรูขุมขนเป็นขนหมีแบบชัดเจนมากเลย แล้วก็น่ารักทีเดียวเลยนะคะ เราสามารถเอาไปตกแต่งบนวุ้นเค้กของเรา เพื่อเพิ่มความสวยงามได้ด้วยนะคะเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องวุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ